สวัสดีค่ะทุกคนนะคะที่ติดตามช่อง Puenrak วันนี้เรามีอะไรอยากจะแบบอัปเดตเกี่ยวกับคอนเทนต์ขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอจะบอกว่าเราอะตัดเสร็จแล
<laughs> อ่า ใกล้ๆเธอ จริงๆอ่ะถ่ายนานมากแล้วด้วยใช
้ ว ใช่ถ่ายนานมากแล้วแต่ว่ามันมีปัญหาคือเราลงแล้วแบบมันติดลิขสิทธิ์ทั้งแบบแผงเลย
่ ติดลิขสิทธิ์
ซึ่งแบบคือถ้าใครรอคอนเทนต์นี้อยู่อะจะรู้เพราะว่าเราอะตอบคอมเมนต์ว่าหนึ่งเราตัดอยู่นะตอนนี้
เออ อืมอืม
หรือแบบเราตัดเสร็จแล้วแต่ว่าเราแก้ลิขสิทธิ์อยู่
ลงแล้วนะ
ซึ่งเราอะแก้มาอาทิตย์ที่3แล้วอะจากที่เราลงไปแล้วมันยังลงไม่ได้
อืม ละ
ก็เลยคิดว่าถ้าใครที่ยังรอติดตามคอนเทนต์นี้อยู่ เดี๋ยวเราจะลองเอาไปลงใน Facebook Puenrak นะคะ
ใช่
เป็นภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษ
ใช่ Puenrak ภาษาไทยขีด แล้วก็ Puenrak เป็นภาษาอังกฤษ
เดี๋ยวเราจะลงลิงก์เอาไว้ข้างล่าง ถ้าสมมติว่าเอาไปลงในนั้นแล้วยังมีคนติดตามอยู่อ่ะเดี๋ยวเราจะทำ
ก็ทำต่อไป
EP ถัดไป เพราะว่ามันมีที่เราถ่ายเอาไว้แล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ตัด
ใช่
แต่ว่าทุกคนถ้าไปดูใน Facebook แล้วก็อย่าลืมติดตามคอนเทนต์อื่นๆ
ฝากกดไลค์ด้วย
ในช่องของเราด้วยใน YouTube นะคะ Subscribe ไว้ก็ได้ พยายามมากจริงๆกับคอนเทนต์เนี้ย
เพราะว่าจริงๆขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เรามาทำเพื่อนรีแอค
ทำ React ก็ยังอยากทำคอนเทนต์นี้อยู่ตั้งแต่ที่เราหยุดถ่ายอันนั้นไปก่อนอะ
ใช่ โบก็ไม่ได้ดูละครต่ออีกเลย
โบไม่ได้ดูเลย เพราะว่าคิดเสมอว่าเราจะทำ
ใช่
React ต่อจนจบ
อืม
คือคิดดูตอนนี้ละครจบจนทุกคนรู้เนื้อหา ทุกคนฟินแบบต่อแอปต่อแอป
ตามพี่เอฟ
เดินแบบโอบหลังจับมือกูดูหมดอ่ะ
ฉันเห็นรูปคงรูปคู่แล้วฉันก็แบบ
โอ้ยเนาะพ่อเอ้ย พี่ต่อเขาจะลงรูปที่แบบเวลาละครจะออนใช่ปะ
เออเออเออ
แล้วอีรูป EP จบกูคือแบบโอ้ยเลื่อนไป
เห็น
ห้ามอ่านแคปชั่นอะโอ้ยอยากดูมากแต่ก็ดูไม่ได้ เพราะว่า คิดอยู่ว่าเราทำ React
รอทำ react
ซึ่งเบสก็ไม่ได้ดูเต็มๆจนจบนะ
ไม่ได้ดูเต็มเต็ม
คนที่ยังรอก็ไม่ต้องห่วง
แล้วก็รู้สึกขอบคุณมากๆเลยเนาะสำหรับทุกคนที่แบบมารออะไร
เพราะใช่ขอบคุณมากๆขอรออีกนิดนึง จะได้ติดตามแน่ๆ ถ้าไม่มีปัญหาอีก
เออ ไปรอดูได้ใน Facebook นะคะ
ก็จะเท่านี้เนาะสำหรับ
แถลงการพิเศษ
แล้วก็วันนี้ก็คริสต์มาสแล
ไอ้้
ว พวกเราก็อยากจะบอกทุกคนว่า
เป็นตัวแทนเนาะเป็นตัวแทนเพื่อน
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเรามาจนถึงวันนี้นะคะเพราะว่าทุกครั้งที่เราเห็นมันขึ้นแจ้งเตือนว่ามีคอมเมนต์อะ
ๆใช่ อืม
เราจะแบบรีบกดเข้าไปดูนะ
ไปเข้าไปตามอ่านของทุกคนเลย
ใช่ รู้สึกมีความสุขมาก เวลาคนบอกว่าเห็นโนติแล้วก็รีบเข้ามาเลย
แล้วก็รีบเข้ามาดูเลย คือแบบ
รอติดตามคอนเทนต์นี้นะ พี่ทำ EP ถัดไปด้วยใจฟ
เออ แบบรูอดูของช่องนี้อยู่นะคะ อะไรแบบเเนี้ยแบบ
แบบต่อให้ฉันต้องตัดคลิปถึงตี 2 ทุกวันหลังจากกลับมาจากทำงานฉันก็ทำคือทุกวันนี้คือรองพื้นกบหน้าไม่มิดแล้วนะอย่างวันเนี้ยเราก็ถ่ายตั้งแต่เช้าอะถึงตอนนี้เป็นเวลา
ทำงานตาแห้ง
3 ทุ่มแล้วเรายังไม่ได้หยุดเลยแทบจะไม่ได้หยุดเลยกินข้าวหยุดกินข้าวไปแป๊บนึงอะแต่คือ
ใช่ ก็
happy มาก
happy กับการมาเจอกันเพื่อทำสิ่งเนี้ย
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเรานะคะแล้วก็
ฝาก content อื่นๆที่อาจจะเกิดขึ้นนอกจากการทำ React เพื่อนๆทุกคนเลย
อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงเพราะว่าทุกคนน่าจะเป็นขนาดแค่นัดกินข้าวปกติอะ
<laughs>
ยังล่มแล้วล่มอีก
เพื่อนเนี่ยเลิกงานขอเจอกันหน่อยเนี่ย
ยังไม่ครบเลย
ไม่สามารถนะขอโทษจริงๆที่แบบอาจจะเห็นหน้าคนอื่นน้อยอะไรแบบเนี้ย
ใช่แต่ว่าเรามีกันทั้งหมด5คนก็คือโบเบสป๊อปอุ่มอิ่มแล้วก็ปาชิถ้าสมมุติแบบมีคลิปไหนที่เราพูดชื่อเพื่อนๆไปก็ไม่ต้องงงเพราะว่าช่องนี้เป็นช่องของพวกเรา5คน
เบส ปาชี ถ้าอยากรู้ว่าคนไหนเป็นใคร ถ้าอยากรู้คนไหนเป็นใครก็ไปดูคลิปแรกแนะนำคลิปแรก
ไปดูคลิป แนะนำคลิปแรกค่ะทุกคนก่อนจากลากันไป
Merry Christmas and Happy New Year ค่ะ
Merry Christmas and Happy New Year ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีของทุกๆคนนะคะ
ขอให้ทุกคนไม่ปวดหลังเนาะ
ขอให้กินบุฟเฟ่ต์แล้วไม่อ้วน
เจอกันใหม่ทั้ง
ปีหน้า
ปีนี้ปีหน้า
เฮ้ยเจอกันใหม่ปีหน้าได้ไงคลิปเราลงเรื่อยๆแหละ
เจอกันทุกๆวีคค่ะ
ค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย